สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ด้วยนะโอเคครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูราคาปลาอีกแล้วครับที่นี่จตุจักรนะครับโซนสัตว์เลี้ยงครับผมอยู่ตรงหน้า JJmall นะครับตรงนี้เนาะที่จะมีร้านปลาเยอะมากๆเลยตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันครับตรงหน้าร้านนี้จะเป็นปลาถุงนะครับ มีกุ้งนะครับมีปู ราคาตัว20นะครับ30ประมาณนี้เนาะแล้วก็มี ปลามังกรนะครับพวก high black red bee นะครับ RTG นะครับประมาณนี้ red bee ตัว 1,800นะครับ high black ตัว 3,000นะครับ 3,500ประมาณนี้เลย มีหลายถุงนะครับก็มาเลือกดูกันได้ครับ ร้านนี้ปลาเยอะดีครับผมมาประจำเลยครับร้านนี้ ก็อันนี้ก็เป็น red bee ครับตัวละ 1,800นะก็มีหลายสายพันธุ์เลย RTG ทองมาเลนู่นนี่นั่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ มังกรเงินครับตัวละ220 บาทนะครับ ตัวเล็กนะเมื่อกี้ ก็ราคามีไว้ต่อรองนะครับเจ้าของร้านใจดีมากๆครับ ถ้าสมมติต่อนี่ก็น่าจะลดไปหลายร้อยครับผมว่า อันนี้เป็นเสือพ่นน้ำนะครับตัวละ50 บาทครับเพื่อนๆกับตะเพียนนะตะเพียนเงินตะเพียนทอง อันนี้เป็นหางไหมนะครับกับ ปลากายนะครับ ปลากายลายจุด เป็นพวกเทพากับพวกตะเพียนนะอันนี้ นี่ตัวละ50 บาท แล้วก็จะมีอินฟินิตนะครับตัวละ700เนาะ ประมาณนี้เลยอันนี้ตัวละ150 บาทนะเมื่อนั้นลูกปลามังกร มีเยอะมากๆเลยโอ้โหเขาเรียกเป็นโขลงนะครับอย่างนี้เป็นโขลง นี่ไฮไลท์ของเราอยู่ที่นี่ครับแม่วันนี้มีปลาช่อนอเมซอนโชคดีมากๆเลยเพื่อน ตัวละ 1,800นะ 1,800 บาทครับต่อตัวนะ ปลาช่อนอเมซอน ยาวประมาณ เกือบ1ไม้บรรทัดนะเพื่อนผมว่าประมาณ สัก20 เซนแล้วกันกะกะด้วยตาเปล่านะ 1,800 บาท อันนี้ปลาอะไรไม่แน่ใจนะไม่ได้ถามมานะ บางตู้ก็ไม่ติดราคาต้องถามเขาเนาะเพื่อนนะอันนี้น่าจะเป็นปลาโชว์ครับเพื่อนๆน่าจะเป็นปลาของเจ้าของร้านนะ โชคดีมากๆวันนี้มาเจอปลาช่อนอเมซอนนะเพื่อนนะ จะมีบ้างไม่มีบ้างนะมันแล้วแต่ช่วงเขาเนาะ ตัวละ 1,800ครับถ้าสมมติถ้าเราต่อเขานี่ก็ ลดแน่นอน อันนี้ก็ลูกปลามังกรนะครับมังกรเงินนะ ตัวละ150 บาทครับไม่เกิน200 บาทนะตัวเล็กแบบนี้ อันนี้ตัวละ800นะครับมังกรเงินโตแล้ว อันนี้320 บาทต่อตัวนะครับ ยาวประมาณ6 นิ้ว นกแก้วนะครับอันนี้แดงๆเถือกๆเลย ก็มีตัวใหญ่นี่280นะครับ ถ้ามีตัวเล็กก็มี80 บาท100ก็มีนะครับ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่สีเนาะ เรดเทล ตัวละ80 บาทเท่านั้น มีหลายตู้มากๆครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาชมทุกตู้เลยนะอันนี้เป็นพวกปลาแรดนะครับ ตัวละ300นะ อันนี้นกแก้วเหลืองครับ ตัวละ100เดียวเท่านั้นเพื่อนๆใครที่อยากจะมาเที่ยวครับก็เข้ามาได้เลยนะเพื่อนนะจตุจักรนะมีหลายร้านมากๆโอเคคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ